เรามาต่อในข้อที่ 4 กันต่อนะครับสำหรับในข้อที่ 4 บอกว่าจากรูปจงหาค่าของ sin A แล้วเอาไปลบกับ tan B นะและเขาก็มีรูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้มาให้นะครับมีมุมต่างๆมีความยาวด้านแต่ไม่ครบทุกด้านนะครับขาดด้าน AB ไปนะครับและโจทย์เขาต้องการที่จะหา sin A แล้วลบด้วย tan B นะครับ เป็นแบบนี้คือสิ่งที่เขาต้องการหานะครับ sin A แสดงว่าต้องอิงมุม A นะครับมุม A เนี่ยอยู่ที่มุมด้านล่างด้านซ้ายนะแล้ว sin ฟังก์ชัน sin มันก็คือด้านตรงข้ามด้านตรงข้ามในที่นี้ก็คือไอ้เจ้า 8.1 นะครับแล้วก็ส่วนด้วยมุมฉากแต่ว่าณตอนเนี้ยไอ้เจ้าด้านที่มันเป็นมุมฉากเนี่ยเรายังไม่ทราบ นะครับด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือตรงข้ามมุม C ตรงเนี้ยเรายังไม่ทราบนะครับเราต้องไปหาตัวนี้ พี่แล้วจะใช้อะไรหาดีล่ะ แน่นอนครับมันวนมาหลอกหลอนเราเสมอเลยสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยก็คือพีทาโกรัสนั่นเองนะครับ งั้นน้องๆก็ต้องไปใช้พีทาโกรัสในการหาด้านตรงข้ามมุมฉากด้านนี้นะครับข้อนี้ถ้าน้องจะหาด้านตรงข้ามมุมฉากด้านนี้น้องก็ต้องใช้พีทาโกรัสโดยการนำฉากไปยกกำลัง2ใช่ปะแล้วก็เท่ากับ 10.8 ที่ยกกำลัง2บวกด้วย 8.1 ที่ยกกำลัง2โอเคไหมนะครับน้องก็ไปคำนวณอันเนี้ยออกมาแล้วเดี๋ยวน้องจะได้ด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากโอเคปะ แต่อันเนี้ยเดี๋ยวพี่จะใช้ทริคนิดนึงนะครับอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าถ้าน้องทำบ่อยๆน้องทำจนคล่องๆเคยชินเนี่ยน้องก็จะพอจะเห็นภาพเองนะครับสำหรับข้อนี้พี่จะไม่แก้พีทาโกรัสแบบที่มันเป็นแบบปกติแต่ถ้าเกิดว่าโรงเรียนคุณครูเขาสั่งเขาอยากดูวิธีการแก้เนี่ยน้องก็ไปแก้นี้นะเนี่ยมันก็จะเป็นเบสิกที่สุดแล้วโอเคป่ะนะครับแต่สิ่งที่พี่จะทำสำหรับข้อนี้พี่จะใช้อัตราส่วนยอดฮิตนะครับก็คือใช้อันนี้นะ ไอ้เจ้า 8.1 กับ 10.8 เนี่ย พี่เห็นว่ามันหาร 0.9 ได้ทั้งคู่โอเคป่ะงั้นพี่จะเอามาหาร 0.9 ไอ้นี่ก็หาร 0.9 เมื่อ 8.1 หาร 0.9 มันจะได้ 9 ครับโอเคป่ะนี่มันจะได้ 9 นะส่วน 10.8 ไปหาร 0.9 เนี่ยมันจะได้ 12เฮ้ย น้องคุ้นๆอะไรไหมมันมี 9 กับมันมี 12 นี่งั้นแสดงว่าด้านตรงข้ามมุมฉากอันนี้อัตราส่วนยอดฮิตเนาะ9 12 แล้วก็ 15 นะครับ 15 นะ งั้นอันนี้ต้องเป็น 15แต่มันเป็นแค่อัตราส่วนที่ ประเมินมานะครับที่ประมาณมาจาก 9 12 15 นะตัวนี้จะต้องเป็นด้านตรงข้ามฉากเนี่ย นะครับน้องต้องเอาไปหารกับ 0.9 ครับ แล้วเมื่อหาร 0.9 เนี่ยแล้วให้มันได้เท่ากับ 15 เนี่ยนะครับมันถึงจะเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากโอเคไหมเพราะฉะนั้น ฉากจะเท่ากับ 0.9 คูณ 15 ครับคูณ 15 โอเคป่ะเนี่ยน้องใช้เทคนิคนี้ได้นะครับแล้วเมื่อเอา 0.9 คูณกับ 15 มันจะเท่ากับ 13.5 ครับนี่งั้นแปลว่าด้านตรงข้ามมุมฉากจะยาว 13.5 นั่นเองนะครับอ่ะ โอเคป่ะนะครับอันนี้พี่ทำใช้เทคนิคนี้นะส่วนถ้าใครดูแล้วไม่เข้าใจน้องก็ไปแก้สมการตามปกติแบบพีทาโกรัสนั่นแหละนะครับอ่ะงั้นตอนนี้เราทราบแล้วว่าด้านตรงข้ามมุมฉากคือ 13.5 ไม่ใช่ 15 นะไม่ใช่ 15 นะไอสี ฟ้าเนี่ยมันเป็นพวกอัตราส่วนนะครับมันเป็นพวกอัตราส่วน เป็นอัตราส่วนยอดฮิตอะ9 12 15ก็คือมาจาก 3 4 5 นั่นแหละนะครับ พี่ก็ใช้เทคนิคนี้ไปนะ โอเคพอเราได้แบบนี้เราได้ครบทุกด้านแล้วนะครับโดยด้านนี้เป็น 13.5 นะก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับเราจะมาหาไซน์ A ได้จากข้ามส่วนชิดข้ามก็คือ 8.1 นะครับงั้นจะอันนี้จะเท่ากับ 8.1 แล้วส่วนด้วย 13.5 ครับ นี่ไซน์ A ก็จะเป็นเท่านี้นะครับลบด้วย tan B นะครับสำหรับ tan B ก็ต้องไปอิงมุม B ครับ แล้ว tan คือฟังก์ชันแหละข้ามส่วนชิดนะครับข้าม B ก็คือ 10.8 โอเคป่ะแล้วชิด B ก็คือ 8.1 งั้นน้องก็ต้องใช้ 10.8 ส่วนด้วย 8.1 ครับ โอเคป่ะพอได้แบบนี้ปุ๊บอย่างมากน้องก็ลองทำให้มันเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำนะครับ หรือจะทำให้มันเป็น ตัวที่มันไม่ติดทศนิยมก็ได้เพราะว่าทั้งบนทั้งล่างมันติดทศนิยมใช่ไหมอย่างละ1ตำแหน่งก็เป็น81ส่วน135แล้วลบด้วย108ส่วน81โอเคป่ะนะครับแล้วเนี่ยอย่างที่บอกน้องสามารถทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำก่อนได้ก็อันเนี้ยเอา9ไปหารเนี่ยมันจะพอดีเลยนะครับ9หาร81ได้9 9หาร135เนี่ยได้15 9หาร108ได้12และ9หาร81ได้9นะครับเห็นไหมคุณไหมคุณไหมสุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องอัตราส่วนไงสุดท้ายมันก็มาเป็นอัตราส่วนตามตัวนี้ตัวเดิมนะครับแล้วก็จะมีค่าเท่ากับ นะตอนนี้มันเป็นการลบเศษส่วนการลบเศษส่วนน้องก็ต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันนะครับงั้นระหว่าง9กับ15คอรนอของมันคือ45น้องก็เอาไอ้เจ้าอันนี้เดี๋ยวพี่เขียนก่อนรอบหนึ่งเป็น9ส่วน15แล้วลบด้วย12ส่วน9นะครับอันนี้มันก็ต่ำลงเยอะแล้วนะครับน้องก็ไปคูณ3ทั้งเศษและส่วนที่ตัวหน้าอันนี้ก็คูณ5ทั้งเศษและส่วนที่ตัวหลังนะครับ มันก็จะกลายเป็น 27 แล้วส่วน 45 ลบกับ 60 ส่วน 45 ครับณตอนนี้ปุ๊บมันก็จะได้คำตอบเป็น 27 นำไปลบกับ 60 เหลือติดลบ 33 ส่วน 45 ครับ ทีนี้ตัวนี้สามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้อีกก็คือติดลบด้วยเอา 3 ตัดทั้งบนทั้งล่างนะเป็น 11 ส่วน 15 โอเคไหม จบครับ เรียบร้อยเป็น ติดลบ 11 ส่วน 15 นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยสำหรับในข้อที่ 4 ออกลักษณะเป็นโจทย์ปัญหาที่ใช้อัตราส่วนตรีโกณมิติเข้ามาแก้นะครับ ก็หวังว่าจะเข้าใจฝากเทคนิคไว้ให้ด้วยนะครับใช้ได้แต่ก็เป็นการมองทริคส่วนใครไม่เข้าใจน้องก็ไปแก้ตามข้างล่างพีทาโกรัส theorem แก้สมการหาค่าไอ้เจ้าตัวตรงข้ามมุมฉากแค่นั้นเองนะครับอ้าวคลิปในข้อที่ 4 เสร็จเรียบร้อยแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้าไปต่อข้อที่ 5 กันต่อนะ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ มีตรงไหนไม่เข้าใจสอบถามพี่ได้นะครับ และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ